ฮัลโหล
จ้าขายของบอ
ขายอยู่จ้าเอื้อย
เอาผัดกะเพราเครื่องในไก่ให้ตะคูน
ได้เลย
แล้วก็เอาก๋วยจั๊บสองถุงจ้า
จับธรรมดาสองกะเพราเครื่องในหนึ่งเนาะส่งบ้านเนาะ โอเคจ้าจ้าจ้า อันนี้เครื่องก๋วยจั๊บธรรมดาก็จะมี หมูสับ หมูยอแล้วก็เลือด อันนี้20 บาทจั๊บธรรมดา ทางนู้นก็กำลังทำซุกี้อยู่ เส้นเราก็จะล้างน้ำแล้วก็ลงไป แล้วก็ซุกี้ ก๋วยจั๊บ น้ำจิ้มขวดนี้60 บาทนั่นนี่ ขายยังไงสิได้กำไรเอา ขายเอาสังคมค่ะ ของสุภวรรณนะที่ร้านเขา อันนี้ก็เป็นก๋วยจั๊บอันนี้สุกแล้ว ไม่ต้องต้มนาน จั๊บธรรมดา สุกี้ร้อนๆจ้า นี่ก็ก๋วยจั๊บก็ใส่ เทียมเจียว ต้นหอมผักชีลงไป กะเพราเครื่องในหนึ่งจ้า จั๊บธรรมดา ในหม้อเดือดแล้วในหม้อเดือดแล้ว อะไรนะ กระเพราเครื่องใน ว้าว เรียบร้อยจ้า ออเดอร์นี้เรียบร้อย ฝนตกก็ส่งนะคะ ตอนนี้ฝนตก ส่งเหมือนเดิม ออเดอร์นี้ก๋วยจั๊บธรรมดาสอง กะเพราเครื่องในหนึ่ง แล้วก็จะไปส่งสุกี้ด้วย ไป